สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการหา True Point จากแอป True ไอ ดี ง่ายๆนะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยให้เข้าไปที่แอป True ไอ ดี ก่อน จากนั้นให้เรากดเข้าไปนะคะ นี่หน้าตาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วให้เราเนี่ยกดไปที่นี่เลื่อนไปข้างล่างเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีหนังมากมายให้ดูเลยค่ะ แต่ในการดูหนังเนี่ยเราสามารถได้ True Point นะคะ ไปแลกเป็นสิทธิพิเศษต่างๆได้ค่ะ เราก็กดดูข้างล่างนะคะ จากนั้นนี่ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆเลยค่ะ มีทีวีเราก็กดตรงดูปุ๊บรับ ห้า True Point นะคะ มันก็จะเลือกหมวดหมู่หนังให้เราดูค่ะว่าแบบ การที่เราจะรับ True Point ได้เราต้องดูหนังใน ตามเงื่อนไขที่เขาบอกอันนี้นะคะ แบบต้องเป็นของ True ไอ ดี ต้องเป็นหนังที่แบบเขากำหนดมาให้นะคะ นี่ก็คือหนังจีนซีรีส์จีนพวกนี้ค่ะ มีหมดเลยนะคะ ก็ สามารถกดแล้วก็เลือกดูได้เลยค่ะ ซึ่งดูประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ True Point ก็จะเข้ามาใน แจ้งเตือนข้อความของเรานะคะ อย่างอันนี้กดดูปั๊บรับ ห้า True Point นะคะ จะลองดูหนังเรื่องนี้เนาะ แบบดูไปแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อดูได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาค่ะว่าคุณได้รับ True Point ห้า True Point จากการดูหนังนะคะ เวลาก็ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะตัดภาพไปนะคะ ดูตอนที่เราดูถึง สิบห้า นาทีเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะก็ข้อความแจ้งเตือนมาแล้วนะคะนี่ เราก็จะเห็นว่าคุณได้รับ ห้า True Point เพิ่มนะคะ จากการรับชมหนังซีรีส์บนแอป True ไอ ดี นะคะ คงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ True Point เนาะ ก็เป็นวิธีง่ายๆเลยค่ะ สามารถเอาไปทำตามดูได้นะคะ บ๊ายบาย